ผมบอกได้เลยนะ อย่าตั้งชื่อ อย่าทำอะไรที่ลงทุนเยอะๆไปก่อน จนกว่าจะฟังคลิปนี้ ทำไม เพราะว่าคนเช่นถ้าคุณตั้งชื่อไปแล้ว แล้วเป็นสกรีนของในร้านสมมติเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วคุณไปแบบตั้งชื่อที่มันเหมือนคนอื่นนะยกตัวอย่างมีรู้สึกผมคนหนึ่งเขาชื่อบ้านไร่ไออุ่นใช่ไหมบ้านไร่ไออุ่น
อืม
ซึ่งคือแถวนั้นมันมีบ้านไร่เต็มไปหมดอะสมมติที่ขับรถพอลลี่บอกขับรถไปแถวนั้นมีแต่บ้านไร่เต็มไปหมดเลย ผมบอกแล้วคนจะหาเราก็ไม่เจอ พอเริ่มต้นคำว่าบ้านไร่นี่แม่งมากันเต็ม เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยนะครับ ทุกคนนะ ข้อหนึ่งเลยคือต้องฉีกแนวคนอื่น ต้องไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ต้องแตกต่างออกมาจากคนอื่น นั่นแหละคือ key คุณรู้ไหมว่าตอนที่ Apple สร้างอ่ะ Apple สร้างธุรกิจอ่ะ คนอื่นไม่มีตั้งบริษัทชื่ออะไรหรือวะเป็นจะเป็นเป็นตัวหนังสือสามอันตลอดเลย หรือเป็นชื่อ nerd nerd ตลอด
คืออักษรย่อเออ
ไอบีเอ็มเออไอ บี เอ็ม แล้วชื่อ nerd nerd แบบพวกเอ่อพวกพวกไออะไรที่แม่งคนจำไม่ได้ ข้อหนึ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงคือ ไอ้ข้อไอ้เป็นตัวอักษรน่ะตัวอักษรที่แม่งแบบที่ไม่มีใครจำได้ ผมบอกได้เลยคนตัวอักษรส่วนใหญ่ไม่มีใครจำได้ แล้ว Apple อยู่ดีมันเป็นบริษัทเทคโนโลยีไงคนคน ไอ บี เอ็ม บริษัทเอ่อ
Microsoft
เอ่อเอ่อ Microsoft ก็มาพร้อมๆกัน แต่มันมีเนิร์ดกว่า Microsoft อ่ะเนิร์ดมากๆเลยแบบผมนึกชื่อไม่ออกแล้ว แต่ว่ามันแบบจำไม่ได้อ่ะอยู่ดีมันก็แบบเอา Apple ละกันจำได้แล้วเป็นตัว A ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะความเอาความแตกต่างคุณจะต้องแตกต่างออกมาจากคนอื่น
อืม
ไม่งั้นจะไม่มีใครจำคุณได้ คุณอย่าคิดนะคุณอยู่คนเดียวในตลาด คนแม่งชอบคิดว่าพอตั้งธุรกิจมันถือว่าเขาเก่งอยู่คนเดียวอู้กูทำอาหารอร่อยมันน่าจะมีคนมากินเยอะ คุณรู้ไหมคนทำอาหารอร่อยแม่งเป็นล้านทั่วประเทศไทย เข้าใจเปล่ารีสอร์ทก็มีทั่วประเทศเวลาคนที่มันเปิดธุรกิจมันเพิ่งรู้ไงเขาเขาว่าเพิ่งอ้าวตกลงกูมีคู่แข่งเยอะขนาดนี้เลยแล้วคนอื่นก็ไม่ได้มันนั่งสนใจอะไรกูเยอะแยะนะจริงๆแล้วผมบอกได้เลยอย่าพอตอนผมเป็น
อืม
conductor คุณจำไหมกูรู้ไหมผมนึกว่ากูเป็นคน conductor คนเดียวในโลกเนี่ยกูก็กูตอนนั้นอยู่ที่ออสเตรเลียเราเป็น conductor กูมีกูไปอยากเป็น conductor อยู่คนเดียว พอไปอเมริกาแม่งแทบจะโยนหินเข้าไปในในปาหินเข้าไปในในอากาศอ่ะมันจะไม่ตกหัวคนหนึ่งที่เป็น conductor อ่ะคนทุกคนทำไมทุกคนแม่งอยากเป็น conductor กันหมดเหมือนคุณก็เหมือนกันนะเวลาคุณเปิดธุรกิจ ทุกคนจะอยากทำเหมือนคุณหมด ทุกอย่างจะออกมาคิดมีความคิดเหมือนคุณหมดเลยคุณจะไม่ใช่เดียวเพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่คุณจะทำได้คือตั้งชื่อให้แตกต่าง
อืม
ตั้งชื่อให้แตกต่าง ข้อสองคือชื่อต้องบอกผลลัพธ์
อืม
ที่คนอยากได้
คีนิแพง
รู้ไหมรู้ไหมนี่วันนี้สอนให้ให้ลูกศิษย์วันนี้แบบกำลังจะตั้งชื่อให้พอลพอลลี่ เอ่อก็มาสอนพวกคุณด้วย เจ๋งมากพอลลี่นี่เป็นลูกศิษย์ mentor นะ วันนี้ให้คุณแอบมาดูแอบดูนะ
ปิดไลฟ์เลยไหมคะ
ปิดไลฟ์เลย เดี๋ยวจะปิดไลฟ์ละเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วโอเคสองข้อสองนะคือชื่อจะต้องบอกผลลัพธ์
อืม
ไม่ใช่ตั้งชื่อเท่ๆ คนชอบจะตั้งชื่อเท่ๆนะ ชอบตั้งชื่อเท่ๆ คุณไปเห็นเต็มไปหมดเลยตั้งชื่อเท่ๆอะ แต่คนแม่งไม่รู้ว่ามึงขายอะไรอ่ะ
จริงค่ะอาจารย์
เออ ตั้งชื่อไม่รู้มึงขายอะไร เอามาเพื่ออะไร ผมเนี่ยกำลังจะตั้งชื่อคอร์สว่า The Vortex
ว้าว
The Vortex นะครับ แต่คนไทยไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร Vortex มันคือลมหมุนต้องอธิบายเยอะ ถ้าชื่อคุณต้องอธิบายเยอะมันจบแล้วนะ
อ
เข้าใจเปืล่าชื่อคุณต้องอธิบายเยอะมันจบแล้วนะ
ม
ถ้าคนไม่ต้องถาม พูดว่าอะไรอ่ะสะกดว่ายังไงอ่ะหมายความว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
อืม ถ้าคนยิ่งงง เอองงอีกเออ
เขาไม่ซื้อแล้วเขาไม่เขาไม่มีเวลาคุณคุณเข้าใจป่ะคนส่วนใหญ่ ลูกค้าคุณไม่มีเวลามานั่งสืบเสาะหานะ
จริงค่ะ
เขาไม่มีเวลาเขาไปที่อื่นเลยเขาไปซื้อที่อื่นเลย
อืม
เข้าใจป่ะนั้นโหแบบวันนี้ให้รุนแรงมากนะสองข้อ แล้วก็เดี๋ยวมีข้อสามอีก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ชื่อหนึ่งที่แม่งเจ๋งสุดๆ คือชื่อว่า พลังจิตปาฏิหาริย์
ว้าว
ใช่ไหมพลังจิตปาฏิหาริย์เนี่ย
อันนี้เจ๋งจริง
เธอบอกว่าเอออะไรนะพอเออโอปอบอกว่าโคตรเจ๋งชื่อนี้ทำไมถึงบอกว่าชื่อนี้โคตรเจ๋ง
เพราะว่าผมรู้สึกว่า
<laughs>
ผมรู้สึกว่ามันมันสื่อสารได้ชัดเจนครับ มันเป็นพลังจิตที่แบบเฮ้ยเอาไว้ทำอะไรก็สร้างปาฏิหาริย์ไงแล้วเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว
อืม
และยิ่งเป็นคำที่อาจารย์เปรยเอาไว้ว่าเก้าพลังที่คุณยังไม่เคยใช้
อ่านี่โปรยโปรยไม่เปลือย
เออ โปรย โปรยออกมา
โปรย
เออ
ก็คือก็คือเป็นคำเป็นคำซับไตเติลมันต้องมีซับไตเติลถ้าชื่อคุณจะเอาเท่ๆก่อน
โปรย
ถ้าคนยังไม่เข้าใจนี่นะให้อีกทิปหนึ่งนะ
อืม
ถ้าคนยังไม่เข้าใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันควรจะมีซับไตเติล
อืม
มีควรจะมีข้างล่างนิดหน่อยมีมีคำโปรยเช่น
อ
เอ่อไม่ใช่คำเปลือยนะคำโปรย
ืม <laughs>
แล้วก็คำโปรยว่าอะไรนะ
เก้าพลังที่คุณยังไม่เคยใช้ อ่ะไอ้คำนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมก็ว่าผมก็ใช้นะแต่มันยังมีอะไรอีกวะที่ผมยังไม่เคยใช้มันก็
เก้า
เอ
แบบเอ้ยน่า
เออ
อ
สนใจเออ
เออแล้วไม่บอกด้วย
เออ
ข้อสำคัญคือข้อนี้คุณเข้าใจเปล่า
เออ
อืม
การเขียนที่เก่งการขายที่เก่งคือ
ทำให้อยากรู้อ่ะ
ห้างความอยากรู้
อืม
แต่ไม่บอกหมด
อืม จริง
อืม
แต่ถ้าคุณบอกคำตอบมันก็จบเขาไม่ต้องดูแล้ว
เออ
ไม่ต้องมาเรียนแล้ว
ใช่แล้ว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 จากการที่เขาพลาดเรื่องการเรียนเนี่ยคือเขาเขาอาจจะคิดไปเองว่าเขารู้แล้ว
อ่ะ
แต่จริงๆเขายังไม่รู้แต่คุณไม่มีโอกาสบอกเขาแล้วเพราะเขาไม่ได้ลงเรียนตั้งแต่แรก
อืม อืม
หรือเขาไม่ได้ชิมอาหารคุณตั้งแต่แรกเขาไม่ได้มาพักโรงแรมคุณตั้งแต่แรกเพราะ
อืม
อืม
ความพลาดในการตั้งชื่อการพลาดในการการตลาดพลาดใน marketing พลาดในเวลาคุณพลาดเรื่องการตั้งชื่อคุณพังพูดง่ายๆคือ marketing พังอะ
อืม
branding พังตั้งแต่จบเลยมันพังคลือลงมาเลยไม่มีใครมาซื้อของของคุณถ้าชื่อของคุณมันขาดเสน่ห์
ถ้าใครสนใจนะคะครูแนะนำเลยนะคะว่าวันนี้นะเรา ซี เอฟ กันแบบแพ็คคู่นะคะวันนี้แพ็คคู่ราคาสุดพิเศษนะคะปกติแล้วคอร์สนึงเนี่ย
อืม
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะใครสนใจวันนี้นะถ้าใครลงทะเบียนนะคะพลังจิตปาฏิหาริย์วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะเป็นออนไลน์ หนึ่งหมื่นหก พันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วคุณสามารถแลกซื้อจูนจิตกับจักรวาลในราคาเพียงแค่
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
และเรียนวันที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะและเรียนวันที่ สิบหก เดือนเก้า
อ่ะ สิบหก เดือนเก้าค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
หนึ่งหกเก้า
เดี๋ยว
เหมือนกัน โอ้โห
เออเรียนวันที่ สิบหก เดือนเก้า
อ่า แนะนำเลยนะคะ ทุกคนรีบไป ซี เอฟ ด่วนๆที่ ไลน์ แอด นะคะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ได้เลยค่ะ
ลงทะเบียนเลยราคานี้กำลังจะเปลี่ยนนะครับทุกคน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดอยากเข้ามาเจอตัวเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
ค่ะ เพิ่ม ห้าพัน บาทได้ซีทข้างหน้า แล้วได้คอร์สออนไลน์ไปด้วยคุ้มมากคุ้มมากอืม
ใช่แล้วได้เข้ามาเจอตัวเรียนสดเลยนะครับในคอร์สนี้ชื่อว่าพลังจิตปาฏิหาริย์
ใช่
ถ้าใครอยากจะซื้อเป็นแพ็คคู่ราคาเท่าไหร่
แพ็คคู่เนี่ยคุณสามารถแลกซื้อคอร์สที่สองในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปกติจูนจิตกับจักรวาลเนี่ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแล้วค่ะ
อืม
อืม สามารถลงทะเบียนเรียนได้เลยนะที่ ไลน์ แอด แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ค่ะ วันนี้ให้ราคาสุดพิเศษนะ
อืม
ใครกำลังฟังไลฟ์นี้อยู่ รีบไป ซี เอฟ ด่วนๆได้เลยนะคะ
อืมโอเคถ้างั้นก็เราขอลากันไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณมากที่มาฟังอย่าลืมคุณจะคุณสามารถที่จะใช้พลังของคุณได้คุณสามารถที่จะให้โลกนี้มันรับใช้เราได้แม่งทุก
อืม ใช่
โลกนี้มันศิโรราบอ่ะโคตรจะมันอ่ะทุกคนรู้ป่ะชชีวิตผมโคตรมันอ่ะนึกอะไรอยากได้อะไรไม่จักรวาลจัดการมาให้หมดจะองค์ประกอบส่งมาทุกอย่างไปตามที่ฉันสั่งการโคตรจะดีชีวิตโคตรดีมีความสุขคุณก็เป็นแบบนั้นได้ผมรับประกันนะครับถ้าคุณรู้เทคนิคที่โลกนี้มันมาเพื่อรับใช้คุณ
ใช่ ใช่ คอนเฟิร์ม อืม ใช่ อืมจริงจริงค่ะอาจารย์
โคตรเจ๋งอ่ะโอเค โอเคนะครับทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ